สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo ใน eafc24 Valencia part ที่ 2 ครับซีซั่นที่ 2 นะฤดูกาลที่แล้วผมเราจบกลางตารางนะครับผมก็เรียกว่าเป็นไปตามที่บอร์ดนั้นตั้งไว้นะ จบกลางตารางนะครับผมฤดูกาลนี้เนี่ยทีมของเราค่อนข้างจะเติบโตขึ้นเยอะนะหลายๆคนเริ่มแตะ 80 กันแล้วนะครับผมมาบาดาชิวิลี่ 84 แล้วอะโคตรเยอะเลย ตำแหน่งที่เราต้องเปลี่ยนเนี่ยผมคิดว่าตำแหน่งแรกเลยคือเซนเตอร์แบ็กนะ ซึ่งกราเบียลปาลิสตาเริ่มจะแก่แล้วนะครับผมก็น่าจะต้องหาตัวเปลี่ยนมายืนคู่ทางเลวาสนะ Objective ในฤดูกาลนี้ผมของบอร์ดเรื่องการเรียกว่าอะไรการซื้อขายนะก็ให้เซ็นนักเตะ1คนซึ่งสัญชาติเนี่ยแตกต่างที่ไม่เหมือนจากสโมสรก็คือเซ็นใครมาก็ได้ที่ไม่ใช่สเปนอะเอาง่ายๆนะครับผมซึ่งไม่น่ายากเลยนะเพราะว่า <laughs> เยอะมากเลยที่ไม่ใช่สเปน <laughs> ภายในประเทศนะผมลาลิก้าจบในพื้นที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยเหรอโอ้โหที่ 4เหรอโอ้โหหนักอยู่นะโคปาเดเรก็ยังเหมือนเดิม 16 ทีมสุดท้ายนะจะไหวหรือวะฤดูกาลนี้ผมไม่รู้ว่าเราไหวดีพอสลับแย่งเบียดแย่งทีมอย่างแบบเวียรีลบินบาวเซบีย่าอะไรอย่างเงี้ยเปล่าวะเดี๋ยวลองดูในฤดูกาลนี้ผมก็เรียกว่ามากกว่าเดิมนิดนึงนะ 86 ล้านยูโรฤดูกาลที่แล้วรู้สึกว่าจะได้ประมาณ 60 ปลายๆหรือเปล่า 70 ล้านประมาณนี้นะครับผมแต่ก็นั่นแหละได้ดีกว่าเดิมนิดนึงมาเริ่มกันที่ดีลแรกที่เกิดขึ้นเลยครับผมอย่างที่บอกว่าตำแหน่งแรกเนี่ยเราต้องเน้นที่เซนเตอร์แบ็กนะฤดูกาลแรกย้อนกลับไปครับผมเราเสริมไอ้ไทยนะมันชื่ออะไรนะ เลวาสว่ามาจากลีกโปรตุเกสนะแม่งลีกที่แบบน่าซื้อทุกคนเลยครับคนนี้ก็มาจากลีกโปรตุเกสเช่นกันอันโตนิโอซิลวาผมกองหลังดาวรุ่งที่เขาคาดว่าจะเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลก ในอนาคตนะ <laughs> อันโตนิโอซิลวาผมเรียกว่า stat โอเคแบบน่าจะเป็น หนึ่งในหลังที่สุดในเกมอะดาวรุ่งที่น่าปั้นสุดในเกมผมจากเบนฟิก้านะ48 ล้าน5แสนยูโรโอ้โหเรียกว่าทุ่มไปกว่าครึ่งงบที่เรามีนะแต่ผมคิดว่าน่าจะคุ้มแหละตลาดนี้เราน่าจะเน้นแค่ตัวนี้แหละเน้นๆเลยแล้วก็ค่อยเสริม backup มานะครับผมน่าจะมาเป็นตัวจริงได้เลยยืนคู่กับทางฟิลิเป้เลวาสนะครับผมอย่างที่บอกไปครับผมว่าหลังจากที่เราซื้อกองหลังตัวหลักเราเนี่ยตำแหน่งต่อไปที่เราต้องเสริมคือบรรดาพวกตัว rotation ตัว backup นะเพราะฉะนั้นคนแรกที่เสริมมาผมเอ็มมานูเอลวิกนาโตนะเป็นกองกลางตัวรุกจากอิตาลีนะครับผมอยู่กับหอเอียงปีซ่านะครับ <laughs> อยู่กับปีซ่านะน่าจะอยู่ในลีก2ป่ะเซรีบีน่าใช่นะรู้สึกว่าเคยเล่นให้กับโบโลญญาด้วยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจคุ้นๆเหมือนเคยเห็นชื่ออยู่นะครับแต่ว่าเราซื้อมานะเอามาเป็นตัว rotation ของทางอเมลดานะครับ9ล้านยูโรถือว่าได้ราคาก็ สมเหตุสมผล นี่คาดว่าจะเป็นนักเตะคนสุดท้ายที่เข้ามาในตลาดนี้นะครับผมนิโคล่าโมโลนะเป็นกองกลางตัวรับชาวโครเอเชียครับอยู่กับสโมสรโบโลญญานะเมื่อกี้เพิ่งพูดถึงโบโลญญาเป็นแบบนะ <laughs> ซื้อตั้งแต่จากโบโลญญามาแล้วนะครับผมเป็นกองกลางตัวรับ น่าจะเอามาเป็นตัว rotation ของ 2 กองกลางตัวรับของเรานะกูมาลอนกับทางใครวะ ชื่ออะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้วเปเปลูเออใช่เปเปลู <laughs> เกือบลืมลืมไปแล้วนี่หว่าไม่ได้เกือบลืมลืมไปแล้วนะครับผม 12 ล้านยูโรเรียกว่าก็สมเหตุสมผลแหละนะครับผมไม่ได้แพงไม่ได้ถูกน่าจะใช้งานได้นะขุมกำลังของเราครับผมก็จะหน้าตาประมาณนี้แหละครับ จริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะ เปลี่ยนแค่เซนเตอร์แบ็กที่เราใช้เป็นทางอันโตนิโอซิวาซื้อมานะ ส่วนที่ซื้อมาที่อื่นก็เป็นตัวแบบ rotation นะครับ ไม่ได้อยู่ในชุดตัวจริงนะ ที่ผมเห็นเป็นโอซาก้าไม่ใช่ <laughs> ออสคาก้าครับผม คือไอกองหลังตัวจริงเรามันเจ็บนะเลเวลมันเจ็บนะก็เลยต้องใช้เป็นตรงนี้ก่อนนะครับผมแต่ว่าน่าจะกลับมาในภายในประมาณไม่เกิน 1 เดือนนะครับผมน่าจะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะครับและคือฤดูกาลนี้เขาบอกว่าตั้งเป้าว่าแบบไปอยู่ในโซนพื้นที่เล่นยูฟ่าคือแบบอันดับ 4 อันดับ 5 นี่คือโคตรลำบากเลย ต้องลองดู ฤดูกาลนี้ผมดำเนินมาถึงแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลนะ ซึ่งแมตช์นี้ผมบาเลนเซียจะเปิดเอสตาดิโอเมสตายานะต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงซึ่งการันตีแชมป์เป็นที่เรียบร้อยครับผมแอตเลติโกมาดริดตาหมีนะครับ ตามที่บอร์ดตั้งเอาไว้นะครับว่าเราต้องไปเล่นบอลเรียกว่าอะไรไปอยู่ในพื้นที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าก็ top 4 นะได้ที่ 3 เฉยเลย ซึ่งการันตีแล้วด้วยว่าน่าจะที่ 3 แน่นอนไม่ตกไปที่ 4 นะครับ เพราะว่าประตูได้เสียเราห่างจากบาร์ซ่าอยู่ตั้ง 10 ลูกเนี่ยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ก้าวกระโดดเหมือนกันนะ ทางฝั่งแอตมาดริดครับผม 3-5-2 ก็โอ้โหก็เปลี่ยนพอสมควรนะ เปลี่ยนประมาณ 3-4 คนปะมีสมอลลิงก็มาผมเพสเนลคิมเปมเบ้นะ จาวิกาลานี่อยู่แล้วนะน่าเป็นแอตมาดริดแล้วใช่ปะบรูโน่กุมาลายเหรอ เจ้าเฟลิกแพทริกชิกนะครับผม โอ้โห ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน มาวะ เมสตายาสีส้มๆ สวยนะ สนามสวยดี ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันฉากนี้ ดารินก้า แมตช์นี้ไม่มีความสำคัญแล้วนะ เพราะว่าแต้มได้เสียไงเราก็น่าจะตำแหน่งไม่น่าจะขยับมากแค่เล่นให้เต็มที่ <laughs> โอ้โหเข้าก่อนเลย หนักหน่วงเหลือเกินแพทริกชิกมาได้เฉย เฮ้ย เดี๋ยว เกิน โอ้โห มึงแข็งเกินเพื่อน ได้ฟาวล์ด้วยเหรอ โอ้โห แล้วมาเลยหัวกะโหลกเลยครับเจ้าเฟลิก แล้วแม่งตีเส้นเป๊ะตรงนี้เลยนะ ตรงหัวกะโหลกเลยนะ มุมนี้ กำแพงของ Valencia โดนถอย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  มันจะมีฉีดทับรองเท้าวะ <laughs> โคตรใกล้ บอกเลยว่าใกล้จัดๆแล้วจะเปลี่ยนจุดหรือเปล่าอย่างนี้ ยิงเองเลยโดเดพอล ลูกสูตรผมนึกว่าจะเคลียร์เปลี่ยนจุดแม่งยิงเลย โอ้โหแล้ว 1-0 อย่างรวดเร็วแล้วผมไม่แปลกที่แม่งได้เป็นแชมป์นะแม่งหลากหลายเหลือเกิน โรดริโก้เดพอลครับผม คือผมคิดว่าจะเคลียร์เปลี่ยนจุดหรือว่าหลอกยิงไงนี่แม่งยิงคนแรกเลยอ่ะดูดิวิ่งมายิงเลยกำแพงยังไม่ได้กระโดดเลยครับผมเลยแบบโอ้โหเรียบร้อยยังคุยกันอยู่เลย เดพอล ลูกสูตรมาใหม่ Valencia วันนี้ก็แปะมาเป็นเบเบลูให้มาถึงอามิลด้าโอ้โหไม่มีช่องตันมีตัววิ่งเอาแล้วครับผมลูกนี้อาบูคาวมุมมันแคบลองปั่นดู โอบลักปลายนิ้ว เกือบจะตีเสมออย่างรวดเร็วเหมือนกัน เปิดมาแล้วเป็นเลวาส ตรงตัวฟิลิเป้เลวาสครับผม ให้ที่ว่างเอาละครับพาทริกชิกต่อส้นเฟลิก โอ้โหแล้วเร็วกว่าจริงๆแล้วมาดาชิวิลี่ออกเร็วเร็วเอา โอ้โหทำไมมันไปจ่ายอย่างนั้นน่ะ กลายเป็นเข้าประตูตัวเองเลย เหลือเชื่อ คือออกมาสวยแล้วมาชิวิลี่ออกสวยแล้วแต่อันโตนิโอซิวาไปโอ้โห ทำไมมึงไม่ออกซ้ายไปล่ะครับ มึงจะจ่ายทางโกทำไมวะ โอ้โหกลายเป็น ไม่รู้กันครับผมเข้าประตูตัวเองไปเลยโอนโกของมาราชิวิลี่นะ แต่ต้องเป็นอันโตนิโอซิวาเต็มๆอ่ะ นั่นแหละโอนโก 2-0 เลย มาเองให้ตรงกลางครับผมลาลินก้าแตะหลบสมอลลิงได้อ้าวมีพื้นที่ลูกนี้ให้ผ่านมาถึงอเมริกาปั่นโอ้โห มันไม่มุม มันไม่มุม นี่ไงเราจิ้มสวยลูกนี้ โอ้โหแล้วเปเปลูครับผม เหมือนจะเป็นคนที่มีประเด็น ยังไงแล้วแดงโดยตรงเลยเหรอฮัลโหล ไปกันใหญ่แล้วครับผมเกมนี้เปเปลู โดนมันสมควรแดงเหรอวะ ตัดเกมนะเนี่ย โอ้โหแต่มันก็สูงอยู่อะ <laughs> ยกสูงอยู่ เอาตัดได้เฉยอะโมเรโลสักลูกหนึ่งก็ยังดี อารินก้าให้ตัววิ่งอย่างอังเดรอาเมลดา 2-1 แล้วก็ผมได้เฮกันบ้าง โอ้โหจังหวะผิดพลาดของแอตมาดริดนะโดนโฉกกลางสนาม โอ้โหได้สักทีต้องได้จากความผิดพลาดของศัตรูนะลูกนี้ โอ้โหแต่ต้องชมเลยดารินก้าให้มาแล้วอเมดาโล่งๆเลยครับผม 2-1 ยังดียังดีโรเบโตโมเรโนคล้องได้เอาใช้ความเร็ว หนีได้ครับผมเจอกับคิมเปมเบ้โยกเข้าขวาลองปั่น <laughs> โอบลักอ่านอยู่แล้ว ยังไม่เสมอ แต่มุม เบลดาเปิดมาเป็นดารินก้าวคนที่ตกตัวซ้ำโอ้ซ้ำไปไหนเนี่ยฮัลโหล แล้วเอายังไงเนี่ยปุ่มค้าง เล่นเล่งเล่งไม่ได้บอลลอนโอ้โหจ่ายอย่างนี้จ่ายอย่างนี้ ต้องโดนลงโทษโดยเจ้าเฟลิกเรียบร้อยเลยหนีไปเป็น 3-1 โอ้โหฮิวโก้กุมาลอนครับผม จ่ายอย่างนี้ เหลือเชื่อเล่นมาทั้งฤดูกาลไม่เคยจ่ายอย่างนี้เลยนะ จ่ายแบบเสียง่ายๆครับผมเฟลิกแล้วเป็นเฟลิกซะด้วยไง โอ้โหยิงไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ว่าแบบน้ำหนักได้เลย กาย่าลากมาเปิดเสาไกลเป็นไม่มีใครจังหวะ2ฮิวโก้กูมาล่อนแปลโหไปเลือกแปลโหเลยแบบน้ำหนักไม่ได้เลยได้แค่ทิศทางเดียว เปลี่ยนตัวเพื่อเป็นเกียรติแล้วก็ผมกราเบียเปาลิสต้านะแมตช์สุดท้ายของเขากับทีมแล้วเพราะว่าประกาศแขวนซัดเป็นที่เรียบร้อยนะกราเบียเปาลิสต้าตรงกลางโมเรโล ยังไงพอพามาเอาหนีได้เฉย แล้วเข้ามาตรงนี้เป็นเชียอาเมลดาปั่นโอ้โอบากมือเดียวเลยนะ แล้วน่าจะหมดเวลาแล้วครับผม 3-1 ครับผม Valencia ที่เหลือ 10 คนนะโดนแอตมาดริดปิดไป 3-1 แมตช์สุดท้ายของกราเบียเปาลิสต้าแต่อย่างว่าครับไม่มีเรียกว่าไม่มีผลแล้วนะเรียกว่าสกอร์จะมาเท่าไหร่แอตมาดริดก็ได้ย้ำชัยชนะในลาลิก้าอยู่แล้วนะครับผมส่วนเราก็น่าจะการันตีไปเล่นบอลยูฟ่าอยู่แล้วเจ้าเฟลิก1ประตูในวันนี้ผมประตูย้ำชัยสรุปการที่ผมจบฤดูกาลนะเราอยู่อันดับที่3ของตารางครับผมหุนเขาเรียกว่าแต้มเท่าบาร์ซ่านะ71แต้มแต่ว่าประตูได้เสียเราดีกว่า40ลูกนะบาร์ซ่ามี34โหเรายิงไป82เลยเหรอยิงโคตรเยอะนะการันตีพื้นที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับผมโคปาเดเล อีกแล้วเหรอรอบรองอีกแล้วเหรอเจอมาดริดตกไป 3-1 แล้วมาดริดก็ชนะด้วยโอ้โหเจอของแข็งถ้าเจอบาร์ซ่าจะไม่แน่นะ Team of the Tournament ครับผมโหเรียกว่า Valencia ติดอยู่กี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 คนโหเอาเรื่องจัดโจเซ่กาย่านะอันโตนิโอซิลวาเทอรี่คอเรอาครับผมโหกองหลังติด3คนเลยนะอัลเบอร์โตโมเรโร แล้วก็ดารินก้าครับผมกองกลาง1กองหน้า1 5คนเลยนะน่าจะมากสุดปะอ๋อมากสุดมากสุดแอตมาดริดมี4คนอีกหนึ่งฤดูกาลครับผมที่ทริลดารินก้าระเบิดฟอร์มผม32ประตูกับอีก6แอสซิสต์นะในลีกที่กดไป30ลูกปีอีก2ครั้งผมก็ทำผลงานได้ดีอับูคาว18ประตูกับโมเรโนก็18ประตูเหรอแต่ว่าโมเรโน16แอสซิสต์นะแต่ก็แหละเรียกว่าดีทั้งคู่ครับผมอันเดรอาเมลดา5ประตู6แอสซิสต์น้อยไปนิดนึงนะแต่ว่าอย่างน้อยเรียกว่ามีส่วนร่วมกับเกมเยอะอยู่นะ เขาจะว่าแบบอารมณ์คน assist อาจจะไม่ใช่มันคือคนที่แบบจ่ายแล้วให้เพื่อนยิงไงใช่ปะแต่มันอาจจะแบบแบกมาแล้วก็จ่ายไป2จังหวะเพื่อนยิงอะไรเงี้ยเลยแบบไม่ได้ assist นั่นแหละแต่ผมถือว่านี่ยังเป็นตัวสำคัญของทีมอยู่นะบวกมาอีก4เป็น85โจเซ่กาย่าในวัย30ปีค่าพลังบวกอีก2 84อะนะสรุป Objective ที่เราทำไปครับผมเรียกว่าได้เกือบหมดเลยครับที่บอร์ดเขาตั้งไว้นะเรื่องแรกเรื่องการเซ็นนักเตะก็ไม่ได้ยากอะไรก็เซ็นเข้ามาเรียบร้อยนะถูกไปก่อนเลยนะครับความสำเร็จภายในประเทศนี่เรียกว่าเก็บเรียบนะครับผมเริ่มจากอันแรกเลยครับจบในพื้นที่ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือ top 4นะเราได้ที่3มาก็ได้อยู่แล้วครับผมแล้วก็บอลโคปาเดเรนะครับผมก็รอบ16ทีมสุดท้ายเราไปจบรอบรองชนะเลิศเหมือนเดิมว่ะเราอยากได้แชมป์สักแชมป์หนึ่งนะแชมป์โคปาเดเรนี่คือแบบได้แต่เฉียดๆไม่เคยได้สักทีแล้วก็ระยะยาวนะก็ภายใน3ฤดูกาลก็ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เหมือนอันแรกแหละแต่ว่านะมันก็เป็นใน long term ก็เลยควบคู่กันไปด้วยนะครับพอมาดูขุมกำลังของเราแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวจริงเราเนี่ยโอเคแล้วนะตอนแรกผมคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนแบ็กซ้ายหรือเปล่าเพราะว่ากาย่าก็เริ่มอายุเยอะแล้วนะ30แล้วแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะอยู่จนจบเรียกว่าจบ save นี้ได้นะครับผมน่าจะไหวอยู่นะเพราะฉะนั้นในฤดูกาลหน้าเนี่ยผมคิดว่าตำแหน่งที่เราควรเสริมก็คือนี่ครับผมบรรดาตัวสำรองตัว backup ตัว rotation ทั้งหลายนะเพราะว่ามันอาจจะดูพลังน้อยไปนิดนึงต้องหาตัวเปลี่ยนเนี่ยคาซิเลโฮเนี่ยน้อยไปนิดนึงนะอาจจะต้องหาปีกมาเปลี่ยนนะที่มันปีกธรรมชาติจริงๆนะครับกองหน้าน่าจะโอเคแล้วดูโรน่าจะเป็นสำรองที่ดีนะต้องหาเซนเตอร์มาสำรองอีกสักคนหนึ่งนะแทนทางด้านกราเบียลปาลิสตาที่แขวนสตั๊ดไปนะครับแบ็กซ้ายขวาก็ดีเหมือนกันนะไม่มีตัวเปลี่ยนเหมือนกันผู้รักษาประตูได้ก็ดีนะเพราะว่าถึงจะไม่ค่อยได้ใช้เลยแต่ว่ามีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับเอาเป็นว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยน่าจะโฟกัสเรื่องการเสริม backup ละกันถ้าบอร์ดแม่งไม่บ้าแบบอยากให้เปลี่ยนตัวจริงนะก็จบไปแล้วสำหรับ part ที่2นะซีซั่นที่2สำหรับ Valencia ชอบกันหรือเปล่าครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องนะจะได้เติบโตกันไวๆตอนนี้คน sub คน follow เท่าไหร่นะเขาเรียกว่า sub คน sub ใช่ไหมประมาณ 1,500 กว่าคนแล้วนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับหวังว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะมีความเห็นอะไรอยากเห็นทีมไหนก็ Comment มาได้เลยแล้วกันข้างล่างนะครับผมใครเห็นต่างเห็นชอบอะไร Comment ได้นะผมไม่ได้ว่าอยู่แล้วนะครับทุกคนมีความเห็นของตัวเองนะไว้เจอกันใหม่ใน part ที่3และกันซีซั่นหน้านะครับผมมันแน่นอนเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ